สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Job Vlogger นะครับคิดถึงทุกคนเลยครับวันนี้ครับผมมาอยู่ที่จังหวัดนครนายกครับทุกคน <laughs> โอ้แฟนๆต้อนรับอย่างดีเอ้าโอ้คุณป้าพยูนสวัสดีครับสวัสดีครับ ผมมากันจะ หันครับหันก่อนขัดจะหันไปทำไม
เอาก็คนดูไง
มึงดูดิมีไหมมันไม่มีมึงเดินมามึงเห็นใครไหมมันไม่มีคนไม่ต้องหันโอเคนะ
โอเคครับ
ต่อเลย Job Vlogger ก่อนอื่นนะครับต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่กด Subscribe ช่องผมมานะครับแหมดีใจมากเลยครับผมอย่าลืมนะฮะก่อนเข้าไปดูคลิปนะครับต้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
กดยังไงครับ
มันมีปุ่มอยู่เนี่ยข้างล่างเนี่ย
สีแดงใช่ไหม
ใช่ Subscribe เนี่ยกดเข้าไปกูจะได้ตังค์พอกูได้ตังค์กูจะได้มาทำคลิปให้ดูไงเวลามีคลิปใหม่เราจะได้รู้
ทำไมโอเคงั้นให้เขากดใหม่5 4 3 2
อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe นะครับทุกคนกดก่อนเลยครับผมให้เวลานะครับกดได้ยังครับ กดแล้วตบมือให้ตัวเองครับ วันนี้ครับทุกคนอย่างที่บอกครับผมอยู่ที่จังหวัดนครนายกครับทุกคนนครนายกนะครับเป็นจังหวัดที่เขาเรียกกันว่า ใครที่เป็นนายกนะครับจะได้มาอยู่ที่นครแห่งนี้นะครับเป็นนครแห่งนายก กูบอกกูไม่เล่นมุกนี้ไม่เล่นมุกนี้มึงก็พยายามให้กูพูด
คนดูฮา
ฮ่าเฮียอะไรนะกูไม่เห็นหน้าพวกเขากูยังรู้เลยครับ
คนดูฮานครนายกเป็นนครของ
นายกนะครับ
นี่พี่เอาอย่างนี้เลย
ไม่เอา
ไม่เอานะ5 4 3 2นครนายกไป
เป็นจังหวัดนะครับที่อะไร อะไร อย่างที่ทุกคนอาจจะทราบกันนะครับว่าจังหวัดนครนายกเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องอะไรฮะเรื่องอะไรครับ
อันนี้บะหมี่นง
มีอะไร น้ำตกนะครับทุกคนซึ่งวันนี้ครับผมจะพาทุกคนนะฮะไปสัมผัสธรรมชาติบอกเลยว่างานนี้เนี่ยธรรมชาติ 100% เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ ตามมาฮะ
โอเคครับเดี๋ยวเดินไปนะเดินไปไม่มีรถให้นะ
เอาแล้วไม่เอารถมา
ก็ธรรมชาติไง
ไม่มันตรงนี้มันตัดไปเลยได้ดิ
จะตัดได้
ไงก็ตัดได้มึงไม่เอารถมาวะนี่ถนนนี่ก็รถได้นะ
รถมันจอดตรงนู้นไปแล้ว
มึงก็ขยับมาสิมึงเคย
เอาเดินไปหน่อยเดินไปแป๊บเดียว
ไหนน้ำตกเอาแค่สายตามึงมองขอบฟ้าสีครามเนี่ยมึงเห็นไหมน้ำตกไหน
ไม่เห็น
ก็ไง
เขาบอกไงเขาบอกนิดเดียว
ก็ถึงบอกว่าไกลไงชิบหาย
ใจพี่เข้าใจ
ร้อนชิบหายที่หลังพากูไปที่เย็นๆสยามไม่พาไปดิ
คนชอบธรรมชาติ
ใคร
คนดู
เขาข้างเขาดิกูว่ามัวแต่คุยกับมึงเดินมาครึ่งทางแล้วมั้ง ทุกคนครับตอนนี้กำลังจะเข้าสู่โซนที่เรียกได้ว่าเป็นป่าเลยครับทุกคนครับหลายคนอาจจะไม่ได้กลิ่นเหมือนผมนะครับแต่บอกเลยว่ากลิ่นใบไม้กลิ่นธรรมชาติเข้ามาเต็มรูจมูกผมเลยครับเดี๋ยวพาไปดูนะว่าข้างในจะเป็นยังไงครับ อุ้ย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 ทุกคนครับอันนี้ผมไม่ได้มาวางก่อนนะครับไม่มีนะครับขนนกกระเด้าดินครับทุกผู้ชมครับไม่แน่นะครับทุกผู้ชมถ้าเราเดินต่อไปอาจจะเจอเจ้าของขนนกนี้ก็เป็นได้ครับทุกผู้ชมครับ
พี่แบบลูดจมูกเลยได้ไหมดม
มันมีโรคอะไรหรือเปล่าล่ะเอา
รักธรรมชาติ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
แบบเฉียดๆได้ไหมเอาแบบมุมกล้องอะ
เอาลองดู5
ใช่ใช่
4 3 2
ธรรมชาติมากๆเลยครับท่านผู้ชมครับ
ผมว่าโดนเลยดีกว่า
มันเปื้อนเนี่ยเอาแค่แตะได้ไหม
เอาแตะ5 4 3 2
ธรรมชาติมากๆเลยครับท่านผู้ชมครับ ไปกันต่อครับ ทุกคนครับเดินมาได้ประมาณครึ่งทางครับเราได้เจอกับจุดแรกแล้วครับความอุดมสมบูรณ์ครับของธรรมชาตินะครับส่งผลให้น้ำเนี่ยได้ถูกมีแรงดันครับพุ่งทะยานขึ้นมาจากพื้นดินครับลอยสูงขนาดนี้ครับท่านผู้ชมน่าตื่นเต้นนะครับนี่ยังแค่จุดแรกครับผมอยากจะรู้เหลือเกินว่าจุดสุดท้ายเนี่ยจะมหัศจรรย์ขนาดไหนครับทุกคนอยากรู้กันใช่ไหมฮะถ้าอยากรู้ต้องพูดพร้อมกันก่อนว่า Job Walker กูถามจริงเอาแบบว่าสามัญสำนึกเลยนะมึงมองเนี่ยมึงรู้ไหมมันไม่ใช่น้ำตก
ท่อน้ำไง
ก็ใช่อะดิ
ไอ้ท่อน้ำแต่ว่า
แล้วมึงให้กูพูดอะไร
มันได้อินเสิร์ตวงการบันเทิง
ไม่รู้อ่ะมึงไปตัดมาให้มันดูว่าเป็นน้ำตกที่สุดอ่ะให้มันดูว่าเออช่องกูแบบลุยป่ามีธรรมชาติจริงๆยิ้มเฮียอะไรของมึงอ่ะแหมถ่ายไปยิ้มไปสัตว์ ทุกคนครับต้องบอกตามตรงว่าเหนื่อยอยู่เหมือนกันท่านผู้ชมครับแต่ว่าถ้าเราอยากจะให้ได้เห็นสิ่งสวยๆงามๆครับพลังใจต้องสูงครับท่านผู้ชมครับอย่างเช่นผมฮะดันด้นเดินทางครับลำบากมากไหมก็ลำบากครับแต่ผมไม่ยอมแพ้ท่านผู้ชมครับและตอนนี้ลองเงี่ยหูฟังครับเสียงน้ำตกครับท่านผู้ชมครับน่าจะใกล้ถึงจุดหมายปลายทางครับท่านผู้ชมครับสบายๆครับท่านผู้ชมครับ
ครับพี่เดี๋ยวเดินต่ออีกนิดนึง
ไม่นิดไอ้เหี้ยดูดิไม่กลัวคนดูได้ยินเสียงน้ำตกแล้วมั้งเดี๋ยวไปเอาภาพน้ำตกแบบใน Google ก็ได้ทำตอนตัดต่อเอาภาพน้ำตกแบบใหญ่ๆมาใส่ได้ไหมให้เหมือนเรานั่งอยู่กลางแบบน้ำตกยักษ์เลย
เมื่อกี้เดินมันเป็นผาแล้วไม่รู้มีทางไม่มีทางลง
มึงได้เช็คเส้นทางมาก่อนไหมเนี่ย
ไม่ได้เช็ค
ก็คือมึงลองเดินเข้ามาพร้อมกูนี่แหละ
ใช่
มึงจะมีหน้ามาพูดว่าใช่
เอ้าสนุกดีสำรวจ
โอ้เหี้ยเลย
ก็นั่งชิลบรรยากาศ คิดว่าข้างหลังเนี่ยเดี๋ยวผมหลบให้แบบถ่ายลำบากแล้วพี่ก็บอกว่าโอ้โหตกใหญ่มาก
เอาพูดไปก่อนใช่ไหม
พูดไป
พูดอะไรเดี๋ยวเขาหาภาพมาใส่กูได้ใช่ปะล่ะ
ใช่ใช่เอาเลยไป action
ทุกคนครับ ตามสัญญาครับทุกคนครับ Job Walker ไม่เคยผิดสัญญากับใครอยู่แล้วครับทุกคนครับและนี่ครับคือจุดที่สวยงามที่สุดครับผมน้ำตกนั่นเองครับทุกผู้ชมครับ ด้านหลังผมครับทุกผู้ชมสวยงามมากครับท่ามกลางธรรมชาติดูน้ำตกสิครับสูง กล้องไม่ต้องตามสิจะเอากล้องแผนไปทำไมมันไม่มีแต่มึงดูดิมันมีไหมเดี๋ยวเขาเอาภาพมาใส่เอาภาพมาใส่ให้อีกทีเดียวนะ
แคบเอาแคบเลยไหม
อีกเทคเดียวนะ
เอาแคบเลยนะ
เอาแคบๆ
เอาแคบเลย
ท่านผู้ชมครับดูสิครับภาพด้านหลังของผมสวยงามขนาดไหนน้ำตกสูงลิบลิ่วเลยครับท่านผู้ชมครับ
สวยมาก
หายเหนื่อยเลยครับทุกคนครับยอมรับตามตรงครับเดินมาก็ต้องมีเหนื่อยกันบ้างแต่ว่าตราบใดที่ใจของเราครับผู้ชมยังไม่ยอมแพ้สิ่งที่รอเราอยู่ปลายทางก็คือสิ่งที่สวยงามแบบนี้ครับผม
สปอนเซอร์ด้วย
และอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมยามใดที่คุณเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าโหยหาน้ำเปล่าอย่าลืมเมา
เช่นไป
อย่าลืมเมาเทนไป
ดี คัดเลยคัดเลยนะ
พักดิ
คัดเลยนะ
พักผ่อนเลยพักผ่อนแล้ว
พักผ่อนนะ
พักผ่อนแล้ว